ณ ชานเมืองมอสโกในอพาร์ตเมนต์เล็กๆที่ตกแต่งอย่างเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยรสนิยมของศิลปินเอเลน่าหญิงสาววัย 30 ปีกำลังขมักเขม้นอยู่หน้าผืนผ้าใบมือเรียวบางตวัดพู่กันแต่งแต้มสีสันลงบนภาพวาดทิวทัศน์ชนบทอันเงียบสงบแสงแดดอ่อนๆยามบ่ายสาดส่องผ่านหน้าต่างขับเน้นให้เส้นผมสีน้ำตาลอ่อนและดวงตาสีฟ้าของเธอดูเปล่งประกาย ภายในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นสีน้ำมันและเสียงเพลงคลาสสิกคลอเบาๆจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงมุมห้องบรรยากาศช่างสงบและเป็นส่วนตัว ดิมิทรีสามีของเอเลน่าชายหนุ่มวัย 32 ปีเจ้าของร่างสูงใหญ่กำยำและมีหนวดเคราครึ้มตามแบบฉบับช่างซ่อมรถยนต์กำลังง่วนอยู่กับการซ่อมวิทยุเครื่องเก่าเขาเป็นช่างซ่อมรถที่มีฝีมือเป็นที่เลื่องลือในย่านนี้แม้ภายนอกจะดูแข็งกร้าวแต่ดิมิทรีก็เป็นคนจิตใจดีและรักภรรยามากเขามักจะใช้เวลาว่างจากงานซ่อมรถมานั่งมองภรรยาวาดรูปด้วยความชื่นชม วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งสองวางแผนจะใช้เวลาพักผ่อนร่วมกันแต่แล้วเสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นขัดจังหวะความเงียบสงบดิมิทรีเดินไปเปิดประตูพบกับพ่อแม่ของเขาลุดมิลาและนิโคไลที่ยืนอยู่หน้าประตูพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่พ่อแม่มาได้ยังไงครับเนี่ยไม่เห็นบอกก่อนเลยดิมิทรีถามด้วยความประหลาดใจก็แม่อยากจะมาเซอร์ไพรส์ลูกนี่จ๊ะลุดมิลาตอบด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความคาดหวังแล้วนี่ ภรรยาของลูกอยู่ไหนล่ะเอเลน่าอยู่ในห้องวาดรูปครับดิมิทรีตอบพลางผายมือเชิญพ่อแม่เข้ามาในบ้านลุดมิลาและนิโคไลเดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของลูกชายด้วยท่าทีง่าผ่าเผยลุดมิลาในวัย 60 ปีอดีตอาจารย์สอนภาษาอังกฤษผู้ภาคภูมิใจในภูมิหลังการศึกษาของตนเองและครอบครัว นางมีรูปร่างท้วมผมสีดอกเลาและใบหน้าที่มักจะแสดงออกถึงความเข้มงวดอยู่เสมอส่วนนิโคไลสามีของเธอชายวัย 65 ปี อดีตวิศวกรผู้เงียบขรึมเขามีรูปร่างสูงผอมผมสีขาวและสวมแว่นตาทั้งคู่มาจากครอบครัวทรีและให้ความสำคัญกับและ XA เป็นอย่างมากลุดมิลาเดินสำรวจอพาร์ตเมนต์ด้วยสายตาที่แหลมคมราวกับกำลังประเมินราคาข้าวของเครื่องใช้ภายในห้องหืมอยู่กันแค่นี้เองเหรอลุดมิลาพึมพำเล็กไปหน่อยนะก็ พออยู่ได้ครับแม่ดิมิทรีตอบแล้วนี่ลูกสะใภ้ฉันอยู่ไหนล่ะ ลุดมิลาถามเอเลน่าอยู่ในห้องวาดรูปครับเดี๋ยวผมไปตามให้ดิมิทรีพูดพลางเดินไปเคาะประตูห้องวาดรูปเอเลน่าพ่อกับแม่มาเยี่ยมแน่เอเลน่าละมือจากพู่กันหันมามองสามีด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย เธอเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อน แล้วเดินตามดิมิทรีออกไปพบพ่อแม่ของเขา สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่เอเลน่ายกมือไหว้ตามมารยาทลุดมิลาและนิโคไลมองเอเลน่าตั้งแต่หัวจรดเท้าสวัสดีจ้าลุดมิลาตอบเสียงเรียบลูกสะใภ้ฉันเป็นจิตรกรเหรอค่ะฉันเป็นจิตรกรอิสระเอเลน่าตอบด้วยรอยยิ้มแล้วนอกจากวาดรูปแล้วทำอะไรอีกหรือเปล่าลุดมิลาถามต่อฉันก็รับงานออกแบบบ้างค่ะแต่ช่วงนี้เน้นวาดรูปมากกว่าเอเลน่าตอบ คืองานศิลปะ นิโคไลส่ายหน้า มันจะไปมั่นคงอะไร แต่ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ เอเลนาแย้ง แล้วนี่เธอพอจะชงกาแฟแบบตุรกีเป็นไหม ฉันอยากได้กาแฟเข้มๆสักหน่อย ลุดมิลาถาม ขอโทษนะคะ ฉันชงกาแฟแบบนั้นไม่เป็นค่ะ เอเลนาตอบอย่างสุภาพ แต่ฉันชงชาแบบรัสเซียได้นะคะ หรือ ลุดมิลาทำเสียงเหมือนผิดหวัง ไม่เป็นไร งั้นฉันขอน้ำเปล่าเย็นๆก็แล้วกัน คารอสักครู่นะคะ เอเลนาพูดแล้ว เดินไปรินน้ำให้พ่อแม่สามี บรรยากาศภายในห้องเริ่มอึมครึมลุดมิลาเดินไปหยุดอยู่หน้าภาพวาดที่ยังวาดไม่เสร็จของเอเลนา นี่เธอกำลังวาดรูปอะไรอยู่ ลุดมิลาถาม ภาพทิวทัศน์ชนบทค่ะ เอเลนาตอบ คือดูไม่มีชีวิตชีวาเอาซะเลย ลุดมิลาวิจารณ์ เอเลนาเงียบไม่ตอบโต้ แล้วนี่ เธอเรียนจบอะไรมาล่ะ ลุดมิลาถามต่อ ฉันจบจากวิทยาลัยศิลปะค่ะ วิทยาลัย ลุดมิลาเลิกคิ้ว สมัยนี้ใครๆก็เรียนมหาวิทยาลัยกันทั้งนั้น แต่ฉันคิดว่าวิทยาลัยก็สอนวิชาชีพได้ดีนะคะและฉันก็มีความสุขกับการเรียนที่นั่น เอเลนาพยายามอธิบาย ลุดมิลาทำเสียงเหมือนไม่เชื่อครอบครัวของฉันทุกคนจบมหาวิทยาลัยกันหมด ฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนิโคไลเป็นวิศวกร ดิมิทรี ตอนแรกลูกชายฉันก็บอกว่าเรียนจบวิศวะจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ดิมิทรีหน้าซีดลงทันทีเขาหลบตาพ่อแม่ แล้วดิมิทรีบอกว่าทำงานเป็นอะไรนะวิศวกรออกแบบเหรอ ลุดมิลาหันไปถามสามี ใช่ออกแบบเครื่องจักรอุตสาหกรรม นิโคไลพยักหน้า แล้วเธอ คิดว่าการเป็นจิตรกรจะช่วยแบ่งเบาภาระอะไรลูกชายฉันได้บ้าง ลุดมิลาหันมาถามเอเลนา ฉันก็มีรายได้จากงานศิลปะของฉันนะคะและฉันก็ช่วยดูแลบ้านทำอาหารทำความสะอาดถึงงานแม่บ้าน ลุดมิลาแค่นเสียง มันก็แค่งานที่ใครๆก็ทำได้ แต่ฉันก็ทำด้วยความเต็มใจนะคะ เอเลนาแย้งฉันรักดิมิซีและอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ความรักอย่างเดียวมันกินไม่ได้หรอกนะ ลุดมิลาพูด เธอต้องมีฐานะมีการศึกษาที่ทัดเทียมกับลูกชายฉัน เอเลนาเริ่มรู้สึกอึดอัดกับคำพูดของลุดมิลา แล้วนี่ เธอเคยวาดรูปอะไรที่มันมีคุณค่าบ้างไหม นิโคไลถามขึ้นบ้าง คุณค่า เอเลนาทวนคำ คุณพ่อหมายถึงอะไรคะ ก็ภาพวาดที่มันได้รับรางวัลหรือขายได้ราคาแพงๆนัก ฉันไม่เคยได้รับรางวัลอะไรค่ะและภาพวาดของฉันก็อาจจะไม่ได้มีราคาแพงมากนักแต่ฉันก็วาดมันออกมาจากหัวใจ และหวังว่ามันจะสร้างความสุขให้กับคนที่ได้ชม คือศิลปินไส้แห้ง นิโคไลพึมพำ พอเธอหน้านิโคไลลุดมิลาปรามสามี อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเด็ก ไม่มีการศึกษาเลย คุณแม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ เอเลนาเริ่มหมดความอดทน ก็หมายความตามที่พูดนั่นแหละ ลุดมิลาตอบเธอไม่คู่ควรกับลูกชายฉันหรอกนะ เอเลนากำมือแน่นน้ำตาคลอเบ้า พอได้แล้วครับแม่ดิมิทรีทนฟังต่อไปไม่ไหว ทำไมแม่ต้องพูดกับเอเลนาแบบนี้ด้วย ก็แม่พูดความจริงนี่ ลุดมิลาเถียง ลูกก็เห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีอะไรคู่ควรกับลูกเลย แต่ผมรักเธอดิมิทรีตะโกน ความรักมันอยู่เหนือทุกสิ่งครับ เหลวไหล ลุดมิลาดว่าแกมันโง่ที่หลงผู้หญิงคนนี้คิดว่าผู้หญิงที่ไม่มีการศึกษาจะดูแลครอบครัวได้หรือไง เอเลน่าเป็นคนดีจิตใจดีและผมก็รักเธอจบไหมครับดิมิทรีเริ่มควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ นี่แกขึ้นเสียงกับฉันเหรอดิมิทรีลุดมิลาชี้หน้าลูกชายเพราะผู้หญิงคนนี้คนเดียวใช่เพราะผู้หญิงคนนี้ดิมิทรีตะคอกและผมก็ทนไม่ไหวแล้วที่พ่อกับแม่เอาแต่ดูถูกเหยียดหยามเธอนี่แกลุดมิลาโกรธจนหน้าแดงออกไป เสียงของเอเลน่าดังแทรกขึ้นมาท่ามกลางความโกลาหลทุกสายตาหันไปจับจ้องที่ร่างบางซึ่งบัดนี้ใบหน้าของเธอแดงก่ำดวงตาเอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำตาริมฝีปากสั่นระริก อะไรนะลุดมิลาถามอย่างไม่เชื่อหูฉันบอกว่าออกไป ออกไปจากบ้านของฉันเอเลน่าตะโกนสุดเสียงนี่เธอ กล้าไล่ฉันเหรอลุดมิลาโกรทัศใช่ฉันไล่พวกคุณเอเลน่าตะคอกฉันทนฟังพวกคุณดูถูกฉันดูถูกงานของฉันไม่ไหวแล้วนี่เธอนิโคไลอ้าปากค้างออกไปออกไปให้พ้นเอเลน่ากรีดร้องดิมิทรีนี่ลูกจะปล่อยให้เมียทำกับพ่อแม่แบบนี้เหรอลุดมิลาหันไปฟ้องลูกชาย ดิมิทรีลังเลเขารู้สึกผิดต่อพ่อแม่แต่เขาก็รักเอเลน่าและทนเห็นเธอถูกทำร้ายจิตใจแบบนี้ไม่ได้ ถ้าคุณยังรักฉันก็ออกไปกับฉันเถอะค่ะเอเลน่าพูดกับดิมิทรีด้วยน้ำเสียงสั่นเครือดิมิทรีมองหน้าพ่อแม่สลับกับมองหน้าภรรยาดิมิทรีลุดมิลาเรียกชื่อลูกชายด้วยน้ำเสียงอ่อนลงผมขอโทษครับพ่อแม่ดิมิทรีพูดเสียงเบาแต่ผมอยู่ข้างเอเลน่า แกลุดมิลาพูดไม่ออกออกไปเถอะครับดิมิทรีพูดแล้วค่อยคุยกันทีหลังลุดมิลาและนิโคไลมองหน้ากันด้วยความผิดหวังและโกรธเคืองพวกเขาหยิบกระเป๋าเดินทางและว่าเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย หลังจากที่พ่อแม่ออกจากบ้านไปแล้วความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วทั้งห้องดิมิทรีทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างหมดแรงเอเลน่าเดินไปโอบกอดเขาจากด้านหลัง ฉันขอโทษดิมิทรีเอเลน่าพูดเสียงเบาฉันไม่น่าไล่พ่อแม่คุณไปเลยไม่เป็นไรหรอกเอเลน่าดิมิทรีถอนหายใจผมเองก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันที่พ่อแม่เอาแต่ดูถูกคุณแต่พวกท่านก็เป็นพ่อแม่ของคุณแต่คุณก็เป็นภรรยาของผมดิมิทรีพูดและผมก็รักคุณผมไม่อยากเห็นคุณต้องเสียใจเพราะผม ฉันก็รักคุณดิมิทรีเอเลน่าพูดและฉันก็เสียใจที่ทำให้คุณต้องลำบากใจ อย่าคิดมากเลยดิมิทรีพูดเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็คงหายโกรธเองแหละฉันหวังว่าอย่างนั้น ทั้งสองกอดกันแน่นปลอบโยนกันและกันด้วยความรักและความเข้าใจวันต่อมาดิมิทรีพยายามโทรหาพ่อแม่แต่ทั้งคู่ไม่รับสายเขาจึงฝากข้อความเสียงไว้ขอโทษพ่อแม่และชวนให้กลับมาคุยกันดีๆอีกครั้งผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วเอเลนาดิมิทรีพูดกับภรรยาหลังจากวางสายพ่อกับแม่โกรธมากจริงๆบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาเอเลนาพูดให้เวลาพวกท่านได้คิดทบทวนแต่ผมไม่อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อแบบนี้เลยดิมิทรีพูดผมอยากให้พ่อแม่เข้าใจคุณและยอมรับในตัวคุณฉันก็เหมือนกันเอเลนาพูดฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณจริงๆพี่สาวเวตอลาน่าดิมิทรีอุทานขึ้นมาเหมือนนึกอะไรขึ้นได้พี่สาวคุณเอเลนาถาม ใช่ พี่ลาน่าน่าจะช่วยเราได้ ดิมิทรีพูด พี่เขาเป็นคนเดียวที่พ่อกับแม่ฟัง คุณจะให้พี่สาวคุณช่วยพูดกับพ่อแม่เหรอ ใช่ พี่ลาน่าต้องช่วยเราได้แน่ๆ ดิมิทรีพูดด้วยความหวัง เย็นวันนั้นดิมิทรีและเอเลนาไปหาสเวตลาน่าที่บ้านสเวตลาน่าพี่สาวของดิมิทรีหญิงสาววัย 35 ปีพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เธอมีผมสีบลอนด์ตาสีฟ้า และใบหน้าที่อ่อนโยน สเวตลาน่าเป็นคนใจดีและมักจะคอยช่วยเหลือผู้อื่น อยู่เสมอเธอมีความที่ดีกับเอเลนาและมักจะคอยเป็นกาวใจให้กับครอบครัวดิมิทรีเอเลนามีอะไรหรือเปล่าสเวตลาน่าถามเมื่อเห็นน้องชายและน้องสะใภ้ทำหน้าเคร่งเครียดดิมิทรีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พี่สาวฟังอย่างละเอียดสเวตลาน่าถอนหายใจหลังจากฟังจบพี่เข้าใจความรู้สึกของทั้งสองคนนะสเวตลาน่าพูดพ่อกับแม่เป็นคนหัวโบราณ ยึดติดกับเรื่องการศึกษาและฐานะแต่พี่เชื่อว่าพวกท่านก็รักดิมิทรีมากพวกท่านแค่ยังไม่เข้าใจเอเลนาเท่านั้นเองแล้วผมควรทำยังไงดีครับพี่ดิมิทรีถามพี่ว่า เราต้องให้เวลาพ่อกับแม่หน่อยสเวตลาน่าพูดแล้วก็พยายามหาทางพิสูจน์ให้พวกท่านเห็นว่าเอเลนาเป็นคนดีและคู่ควรกับดิมิทรีพิสูจน์เอเลนาถามเราต้องพิสูจน์อะไรอีกในเมื่อฉันก็เป็นแค่จิตรกรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ได้หมายความว่าเอเลนาต้องเปลี่ยนตัวเองหรือทำอะไรที่ยิ่งใหญ่สเวตลาน่าพูดแค่แสดงให้พ่อกับแม่เห็นว่าเอเลนารักและห่วงใยดิมิทรีมากแค่ไหนและเอเลนาก็มีความสามารถในแบบของตัวเองผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับพี่ดิมิทรีพูดพ่อกับแม่ถึงจะยอมรับในตัวเอเลนา ดิมิทรีนายจำตอนเด็กๆที่นายเคยฝันอยากเป็นนักบินอวกาศได้ไหมสเวตลาน่าถาม จำได้ครับดิมิทรีตอบแต่ผมก็แค่ฝันไปอย่างนั้นเองผมรู้ว่าผมไม่มีทางเป็นได้หรอกแล้วทำไมตอนนั้นพ่อกับแม่ถึงสนับสนุนนายล่ะทั้งๆที่พวกท่านก็รู้ว่ามันเป็นไปได้ยากเพราะตอนนั้น ผมยังเด็กดิมิทรีตอบพวกท่านคงไม่อยากทำลายความฝันของผมใช่เพราะตอนนั้นนายยังเด็กสเวตลาน่าพูดแต่ตอนนี้นายโตแล้ว นายมีความฝันเป็นของตัวเอง นายมีคนที่นายรัก และนายก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของนายเองดิมิทรีนิ่งคิดพี่ไม่ได้บอกให้นายเลิกฝันนะดิมิทรีสเวตลาน่าพูดต่อพี่แค่อยากจะบอกว่าบางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะทำตามความฝันกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและกล้าที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วพี่คิดว่าผมควรจะทำยังไงครับดิมิทรีถามพี่คิดว่านายควรจะซื่อสัตย์กับตัวเองและซื่อสัตย์กับพ่อแม่สเวตลาน่าตอบบอกความจริงกับพวกท่าน ว่านายไม่ได้จบวิศวะอย่างที่พวกท่านเข้าใจแต่นายก็สามารถประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ในแบบของนายเองแต่พ่อกับแม่ต้องผิดหวังมากแน่ๆดิมิทรีพูดพวกท่านอาจจะผิดหวังในตอนแรกสเวตลาพูดแต่พี่เชื่อว่าถ้าพวกท่านเห็นว่านายมีความสุขและประสบความสำเร็จพวกท่านก็จะยอมรับได้เองพี่ลาน่าแล้วเอเลน่าล่ะครับดิมิทรีถามผมไม่อยากให้พ่อแม่ดูถูกเธออีก เรื่องนั้นพี่ว่าเราต้องจัดฉากกันหน่อยสเวตลาน่ายิ้ม จัดฉาก ดิมิทรีและเอเลนาถามพร้อมกัน ใช่พี่มีแผนแล้วสเวตลาน่าพูดพวกนายยอแค่ทำตามที่พี่บอกก็พอ วันต่อมาดิมิทรีโทรหาพ่อแม่และขอโทษที่ทำให้พวกท่านโกรธเขาสารภาพกับพ่อแม่ว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้จบวิศวะอย่างที่เคยบอกแต่เขาเป็นแค่ช่างซ่อมรถ อะไรนะลุดมิลาอุทานเสียงดัง นี่แกโกหกพ่อกับแม่งั้นเหรอ ผมขอโทษครับแม่ ดิมิทรีพูด ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหก ผมแค่กลัวว่าพ่อกับแม่จะผิดหวัง แล้วนี่มันเรื่องจริงใช่ไหม นิโคไลถามเสียงสั่น ครับพ่อผมขอโทษ ดิมิทรีตอบแล้ว แกคิดจะทำยังไงต่อไป ลุดมิลาถาม จะให้ครอบครัวเราอับอายขายหน้าไปถึงไหน ผมไม่ได้คิดจะทำให้ครอบครัวต้องอับอายนะครับ ดิมิทรีพูด ผมแค่อยากจะใช้ชีวิตในแบบที่ผมมีความสุข แล้วงานช่างซ่อมรถมันทำให้แกมีความสุขมากนักหรือไง ลุดมิลาถาม ครับแม่ผมชอบงานของผม ดิมิทรีตอบ และผมก็คิดว่าผมทำมันได้ดี เฮ้ยแกนี่มันจริงๆเลยนะดิมิทรีลุดมิลาถอนหายใจแล้ว มีแกรู้เรื่องนี้หรือเปล่า รู้ครับ ดิมิทรีตอบ แล้ว คิดยังไงที่ผัวตัวเองเป็นแค่ช่างซ่อมรถ ลุดมิลาถาม เอเลน่าเข้าใจครับ ดิมิทรีตอบ เธอสนับสนุนทุกอย่างที่ผมทำ เธอก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ลุดมิลาพูด ในเมื่อตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่ากัน แม่ครับ ดิมิทรีปราม เอาน่ายังไงมันก็เกิดขึ้นแล้ว นิโคไลพูด แล้ว แกจะเอายังไงต่อไป ผมก็คงจะทำงานของผมต่อไปครับพ่อ ดิมิทรีตอบและผมก็หวังว่า สักวันหนึ่งพ่อกับแม่จะเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่ผมเป็นลุดมิลาและนิโคไลเงียบไป พ่อกับแม่ครับ วันเสาร์นี้ผมอยากจะเชิญพ่อกับแม่มางานเลี้ยงเล็กๆที่บ้าน ดิมิทรีพูด งานเลี้ยง ลุดมิลาถามงานเลี้ยงอะไร คือดิมิทรีอะ คืองี้ครับ สเวตลาน่าแทรกขึ้นมาในสายเอเลนาเธอจะจัดนิทรรศการแสดงภาพวาดของเธอที่อพาร์ตเมนต์ของเธอกับดิมิทรีค่ะ นิทรรศการ ลุดมิลาทวนคำของจิตรกรไส้แห้งเนี่ยนะ โทษคุณพี่คะ สเวตลาน่าพูด ให้โอกาสน้องหน่อย เธอค่ะถือว่าเห็นแก่ดิมิทรีนะคะ ลุดมิลาลังเล นะครับแม่ ดิมิทรีอ้อนวอน ก็ได้ ลุดมิลาตอบในที่สุด ฉันจะไปดูก็แล้วกันว่าลูกสะใภ้ฉันมีดีอะไรนักหนา ขอบคุณครับแม่ดิมิทรีพูดด้วยความดีใจ เมื่อวางสายจากพ่อแม่แล้วดิมิทรีก็หันมาขอบคุณพี่สาว ขอบคุณมากนะครับพี่ที่ช่วยพูดกับพ่อแม่ให้ ไม่เป็นไรหรอก สเวตลายิ้ม พี่ก็แค่อยากเห็นนายมีความสุขแล้ว นิทรรศการภาพวาดนี้ เอเลน่าถาม เราจะทำยังไงกันดีคะ ไม่ต้องห่วง สเวตลาน่ายิ้ม พี่จัดการให้เอง สเวตลาน่าเริ่มลงมือเตรียมการสำหรับนิทรรศการของเอเลน่าเธอช่วยเอเลน่าเลือกภาพวาดที่ดีที่สุดจัดเรียงและติดป้ายราคาที่สูงเกินจริงเธอยังเชิญเพื่อนๆและคนรู้จักมาร่วมงาน โดยกำชับให้ทุกคนแสร้งทำเป็นชื่นชมภาพวาดของเอเลน่า และแสดงความสนใจที่จะซื้อในวันงานอพาร์ตเมนต์เล็กๆของดิมิทรีและเอเลน่าถูกตกแต่งให้ดูเหมือนแกลเลอรี่แสดงงานศิลปะภาพวาดของเอเลน่าถูกจัดวางอย่างสวยงามบนขาตั้งมีเครื่องดื่มและของว่างจัดเตรียมไว้สำหรับแขก ลุดมิลาและนิโคไลมาถึงงานด้วยท่าทีไม่ค่อยเต็มใจนักพวกเขามองไปรอบๆอพาร์ตเมนต์ด้วยสายตาดูแคลนอ นี่เหรอนิทรรศการ ลุดมิลาพึมพำก็ดูมีคนสนใจเยอะเหมือนกันนะ นิโคไลพูดคือคงจะเพื่อนๆใหญ่เอเลนานั่นแหละ ลุดมิลาพูด สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ เอเลนาเดินเข้ามาต้อนรับลุดมิลาตอบเสียงเรียบ ขอบคุณที่มานะคะ เอเลนาพูด เชิญชมภาพวาดตามสบายเลยค่ะ ลุดมิลาและนิโคไลเดินดูภาพวาดของเอเลนาอย่างเงียบๆ พวกเขาสังเกตเห็นว่ามีคนให้ความสนใจภาพวาดของเอเลนาเป็นจำนวนมาก บางคนถึงกับถามราคาและแสดงความสนใจที่จะซื้อภาพนี้สวย จังเลยค่ะ หญิงสาวคนหนึ่งพูดกับเอเลนาฉันชอบสีสัน และเทคนิคการวาดของคุณมาก ขอบคุณค่ะ เอเลนายิ้ม ภาพนี้ราคาเท่าไหร่คะชายอีกคนถาม ภาพนี้ เอเลนายังไม่ทันตอบสเวตอลาน่าก็แทรกขึ้นมา ภาพนี้ราคา 50,000 รูเบิลค่ะ 50,000 ทั้งลุดมิลาและนิโคไลอุทานออกมาพร้อมกัน แต่ฉันว่ามันคุ้มค่านะคะ ชายคนนั้นพูด ฉันขอจองภาพนี้ไว้ก่อนได้ไหม ได้ค่ะ สเวตลาน่ายิ้ม เดี๋ยวฉันจะเขียนป้ายจองไว้ให้ลุดมิลาและนิโคไลมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจพวกเขาไม่คิดว่าภาพวาดของเอเลนาจะมีราคาแพงขนาดนี้ นี่มัน เรื่องอะไรกัน ลุดมิลาถามดิมิทรี ก็อย่างที่เห็นแหละครับแม่ ดิมิทรีตอบภาพวาดของเอเลนาขายได้ราคาดี แม่ไม่เชื่อหรอก ลุดมิลาพูด มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ผิดปกติอะไรเหรอคะคุณแม่ สเวตอลาน่าถาม ก็แค่มีคนชื่นชอบภาพวาดของเอเลนาและยินดีที่จะจ่ายเงินซื้อมันก็แค่นั้นเอง แต่ 50,000 รูเบิล ลุดมิลายังคงไม่อยากจะเชื่อ ศิลปะมันก็มีคุณค่าในตัวของมันเองนะครับแม่ ดิมิทรีพูด ไม่ใช่แค่กระดาษกับสี แล้ว นี่แกล่ะเคยซื้องานของมีแกบ้างหรือเปล่า นิโคไลถาม แน่นอนครับพ่อ ดิมิทรีตอบ ผมซื้อภาพวาดของเอเลนาหลายภาพแล้ว และผมก็ภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของผลงานของเธอ คือก็คงจะซื้อไปเพราะสงสารหรอกนะ ลุดมิลาพูด ไม่ใช่เพราะสงสารหรอกครับแม่ ดิมิทรีแย้งแต่ผมซื้อเพราะผมชอบและผมก็เห็นคุณค่าในงานศิลปะของเธอ เอาน่าคุณพี่ สเวตอลาน่าพูด อย่าไปคิดมากเลยค่ะถือว่ามาแสดงความยินดีกับน้องสะใภ้ก็แล้วกันนะคะ ลุดมิลาและนิโคไลยังคงเงียบพวกเขามองไปรอบๆงานเห็นผู้คนมากมายมาชื่นชม และขอซื้อภาพวาดของเอเลนา นี่เธอลุดมิลาเรียกเอเลนาคะเอเลนาหันมาภาพนั้น เท่าไหร่ ลุดมิลาชี้ไปที่ภาพวาดทิวทัศน์ชนบทที่เธอเคยวิจารณ์ว่าไม่มีชีวิตชีวา ภาพนั้น 20,000 รูเบิลค่ะ เอเลนาตอบ 20,000 ลุดมิลาทวนคำ ฉันขอซื้อ คะเอเลนาและดิมิตอุทานออกมาพร้อมกันก็ฉันบอกว่าจะซื้อภาพนั้นไง ลุดมิลาพูด ทำไมหรือว่าเธอไม่อยากขาย มาไม่ใช่ค่ะ เอเลนารีบตอบ ฉันยินดีขายค่ะ งั้นก็เอามาให้ฉัน ลุดมิลาพูด ฉันจะจ่ายเงินสด ค่ะรอสักครู่นะคะ เอเลนาพูดแล้วรีบไปหยิบภาพวาดมาให้ลุดมิลา ลุดมิลาจ่ายเงินค่าภาพวาดให้เอเลนาและรับภาพวาดมาถือไว้ ขอบคุณนะคะคุณแม่ เอเลน่ายิ้ม ลุดมิลาตอบเสียงเบาคุณแม่จะเอาภาพวาดไปไว้ที่ไหนเหรอครับ ดิมิทรีถาม ฉันจะเอาไปแขวนไว้ที่บ้าน ลุดมิลาตอบ ตรงผนังห้องรับแขกเผื่อว่าแขกไปใครมาจะได้เห็นว่า ลูกสะใภ้ฉันก็มีดีเหมือนกัน เอเลนาและดิมิทรีมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจพวกเขาไม่คิดว่าลุดมิลาจะซื้อภาพวาดของเอเลนาและยิ่งไปกว่านั้น เธอยังจะเอาไปแขวนไว้ที่บ้านอีกด้วย ขอบคุณนะคะคุณแม่ เอเลนาพูด ไม่เป็นไรหรอก ลุดมิลาพูด ฉันก็แค่ อยากจะสนับสนุนลูกสะใภ้แล้ว คุณพ่อล่ะคะ เอเลนาหันไปถามนิโคไล คุณพ่อไม่อยากได้ภาพวาดของฉันบ้างเหรอคะ ฉันเหรอ นิโคไลลังเล ฉันว่าภาพวาดของเธอก็สวยดีนะแต่ฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องศิลปะเท่าไหร่ ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ เอเลนายิ้ม แค่คุณพ่อชอบก็ดีใจแล้วค่ะ งั้นฉันขอภาพนั้นก็แล้วกัน นิโคไลชี้ไปที่ภาพวาดดอกทานตะวัน ได้ค่ะ เอเลนายิ้มแล้ว เดินไปหยิบภาพวาดมาให้นิโคไลจ่ายเงินค่าภาพวาดให้เอเลนาและรับภาพวาดมาถือไว้ ขอบคุณนะคะคุณพ่อ เอเลนายิ้ม ไม่เป็นไร นิโคไลตอบงานนิทรรศการดำเนินต่อไป จนถึงช่วงเย็นแขกเริ่มทยอยกลับลุดมิลาและนิโคไลก็เตรียมตัวจะกลับเช่นกัน ขอบคุณที่มานะคะคุณพ่อคุณแม่ เอเลนาพูด ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ลุดมิลาพูด ครับพ่อ ดิมิทรีพูด แล้วพ่อกับแม่จะมาเยี่ยมเราอีกเมื่อไหร่ครับ ก็ถ้ามีโอกาส ลุดมิลาตอบ แต่ช่วงนี้ฉันกับพ่อแก่ก็ยุ่งๆ ค่ะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เอเลนาพูด พวกเธอก็เหมือนกัน นิโคไลพูด ลุดมิลาและนิโคไลเดินออกจากอพาร์ตเมนต์ไป พร้อมกับภาพวาดของเอเลนา เอเลนาและดิมิทรีมองตามหลังพ่อแม่ไปจนลับตา ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เอเลนาพูดว่าคุณแม่จะซื้อภาพวาดของฉัน ผมก็เหมือนกัน ดิมิทรีพูด ไม่คิดว่าแผนของพี่ลาน่าจะได้ผล พี่ว่าพ่อกับแม่เริ่มจะยอมรับในตัวเอเลนาแล้วล่ะ สเวตอลาน่าพูด จริงเหรือครับพี่ ดิมิทรีถาม พี่ดูออก สเวตอลาน่ายิ้ม ถึงแม้ว่าพวกท่านจะยังปากแข็งอยู่แต่ลึกๆแล้ว พี่ว่าพวกท่านก็ภูมิใจในตัวเอเลน่านะ ฉันหวังว่าอย่างนั้นค่ะ เอเลนาพูด แล้ว เรื่องที่นายโกหกพ่อแม่และดิมิทรี สเวตลาน่าถามนายจะบอกความจริงกับพวกท่านเมื่อไหร่ ผมคิดว่าคงต้องรอให้ทุกอย่างดีขึ้นกว่านี้ก่อนครับพี่ ดิมิทรีตอบ ผมไม่อยากทำให้พ่อแม่ผิดหวังอีก พี่เข้าใจ สเวตลาน่าพูด แต่ยังไง นายก็ต้องบอกความจริงกับพวกท่านนะยิ่งเร็วยิ่งดี ครับพี่ผมจะหาโอกาสบอกพวกท่าน ดิมิทรีพูด หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเอเลนากับพ่อแม่ของดิมิทรีก็เริ่มดีขึ้นลุดมิลาและนิโคไลเริ่มเปิดใจยอมรับเอเลนามากขึ้น พวกเขายังโทรมาคุยกับเอเลนาและดิมิทรีบ่อยขึ้น และบางครั้งก็แวะมาเยี่ยมที่อพาร์ตเมนต์ เอเลนายังคงทำงานศิลปะของเธอต่อไปเธอยังคงวาดภาพและขายภาพวาดได้เรื่อยๆแม้ว่าราคาจะไม่สูงเท่ากับในนิทรรศการครั้งนั้น แต่เธอก็มีความสุขกับสิ่งที่เธอทำ ดิมิทรียังคงทำงานเป็นช่างซ่อมรถเขายังคงรักในงานของเขาและเขาก็ภูมิใจในตัวภรรยาของเขา วันหนึ่งดิมิทรีตัดสินใจบอกความจริงกับพ่อแม่เรื่องที่เขาไม่ได้จบวิศวะ พ่อครับแม่ครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพ ดิมิทรีพูด เรื่องอะไรดิมิทรี ลุดมิลาถาม คือเรื่องที่ผมเคยบอกว่าผมจบวิศวะ ดิมิทรีพูด จริงๆแล้ว ผมไม่ได้จบวิศวะครับ อะไรนะลุดมิลาอุทาน นี่แกรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา ผมรู้ครับแม่ ดิมิทรีพูด ผมขอโทษที่โกหกพ่อกับแม่แต่ตอนนั้น ผมกลัวว่าพ่อกับแม่จะผิดหวัง แล้วนี่มันเรื่ององค์จริงใช่ไหม นิโคไลถามเสียงสั่น ครับพ่อผมเรียนไม่จบ ดิมิทรีตอบผมเป็นแค่ช่างซ่อมรถ ลุดมิลาและนิโคไลนิ่ง อึ้งไปพวกเขารู้สึกผิดหวังและโกรธที่ดิมิทรีโกหก ทำไมแกถึงทำแบบนี้ดิมิทรี ลุดมิลาถามเสียงเครือ ทำไมแกถึงโกหกพ่อกับแม่ ผมขอโทษครับแม่ดิมิทรีพูดผมไม่รู้จะอธิบายยังไงผมแค่ ไม่อยากทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังแล้ว แกคิดว่าการโกหกมันไม่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังหรือไง ลุดมิลาพูด ผมรู้ครับ ผมรู้ว่าผมผิด ดิมิทรีพูด แต่ผมก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วผมตั้งใจทำงานผมดูแลเอเลนาผมไม่ได้ทำอะไรเสียหาย แต่แกก็ยังเป็นแค่ช่างซ่อมรถ ลุดมิลาพูด แล้วมันผิดตรงไหนครับแม่ ดิมิทรีถาม การเป็นช่างซ่อมรถมันน่าอายตรงไหน ก็มันไม่เหมือนกับที่พ่อกับแม่หวังไว้ ลุดมิลาตอบ พ่อกับแม่หวังให้ผมเป็นวิศวกรแต่ผมไม่ได้อยากเป็น ดิมิทรีพูด ผมอยากเป็นช่างซ่อมรถผมชอบงานนี้และผมก็ทำมันได้ดี แต่มันไม่มีเกียรติ ลุดมิลาพูด เกียรติ ดิมิทรีทวนคำสำหรับผมเกียรติคือการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และทำมันให้ดีที่สุดเกียรติคือการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น ลุดมิลาและนิโคไลเงียบไป ผมรักพ่อกับแม่นะครับ ดิมิทรีพูด และผมก็อยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวผมแต่ผมก็อยากให้พ่อกับแม่ยอมรับในสิ่งที่ผมเป็นด้วย ลุดมิลาเริ่มน้ำตาคลอ พ่อกับแม่ขอโทษนะดิมิทรีนิโคไลพูดขึ้น พ่อกับแม่ไม่เคยเข้าใจลูกเลย พ่อดิมิทรีเรียก พ่อกับแม่แค่อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่มั่นคง นิโคไลพูด แต่พ่อกับแม่ลืมไปว่าความสุขของลูกสำคัญที่สุด แม่ขอโทษนะดิมิทรี ลุดมิลาพูด ที่ผ่านมา แม่เข้มงวดกับลูกมากเกินไปแม่ไม่เคยถามลูกเลยว่าลูกต้องการอะไร ไม่เป็นไรครับแม่ดิมิทรีพูด ผมเข้าใจต่อไปนี้ พ่อกับแม่จะไม่บังคับลูกอีกแล้ว นิโคไลพูดลูกอยากทำอะไรก็ทำเถอะขอแค่ลูกมีความสุขพ่อกับแม่ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณครับพ่อ ดิมิทรีพูดขอบคุณครับแม่ แล้วเอเลน่าล่ะ ลุดมิลาถาม รู้เรื่องนี้หรือเปล่า รู้ครับ ดิมิทรีตอบเอเลน่ารู้มาตลอดแล้ว เธอรับได้หรือ ลุดมิลาถาม ครับแม่ ดิมิทรีตอบเอเลน่าไม่เคยสนว่า ผมเป็นอะไรเธอรักในสิ่งที่ผมเป็น ลุดมิลาเม้มปาก แม่ขอโทษนะเอเลน่าลุดมิลาหันไปพูดกับเอเลน่าที่ผ่านมา แม่ทำไม่ดีกับหนูไว้มาก ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ เอเลน่ายิ้ม ฉันเข้าใจค่ะ ต่อไปนี้แม่จะไม่ดูถูกหนูอีกแล้ว ลุดมิลาพูด แม่สัญญา ขอบคุณค่ะคุณแม่ เอเลน่าพูด เรียกแม่ว่าแม่เฉยๆก็ได้จ้าลุดมิลาพูดขัดแม่เอเลน่ายิ้มหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างเอเลน่าดิมิทรีและครอบครัวของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆลุดมิลาและนิโคไลยอมรับในตัวเอเลน่ามากขึ้นพวกเขายอมรับในงานศิลปะของเธอและภูมิใจในตัวลูกชายแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงช่างซ่อมรถก็ตาม เอเลน่าและดิมิทรียังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพวกเขารักกันเข้าใจกันและสนับสนุนกันและกันพวกเขารู้ว่า ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรพวกเขาก็จะจับมือกันและก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกันหลายปีผ่านไปเอเลน่ายังคงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สวยงามและขายได้เธอมีแกลเลอรี่เล็กๆเป็นของตัวเองและกลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง ส่วนดิมิทรีก็ยังคงเป็นช่างซ่อมรถที่เก่งกาจเขามีอู่ซ่อมรถเป็นของตัวเองและมีลูกค้ามากมายพวกเขาทั้งสองต่างประสบความสำเร็จในเส้นทางของตนเอง และมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายแต่เติมเต็มไปด้วยความรักลุดมิลาและนิโคไลในวัยชราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและภูมิใจในตัวลูกชายและลูกสะใภ้พวกเขามักจะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนและใช้เวลาร่วมกันอย่างอบอุ่นความขัดแย้งในอดีตกลายเป็นเพียงบทเรียนที่สอนให้พวกเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่หรือ XA แต่อยู่ที่ความรักความเข้าใจและการยอมรับซึ่งกันและกัน ในที่สุดครอบครัวเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความขัดแย้งก็ได้กลับมาอบอุ่นและเติมเต็มไปด้วยความรักพวกเขาทุกคนได้เรียนรู้ว่าคุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่อาชีพการศึกษาหรือฐานะแต่วัดกันที่หัวใจและจิตวิญญาณ ต่างหาก